เธอเชื่อไหมความรักเหมือนทำให้เราหลับตา
ก็ สมคิดอะไร
ใครเจ้าของงานวันนี้ งานแค่นี้เอง เด
ฮะ โอ้ยต้องมา
เดี๋ยวมันก็มา
เพื่อดีงาเอ้ยขอบคุณครับ ขอบคุณครับอย่างดีแม่ขอ happy birthday ฮะ
มึงรู้มันพูดว่า อะไร สุขสันต์วันเกิดครับ โอ้คู่หูกูไม่มาเล่นมุกไม่ได้เลยสัตว์
ใคร ก็คือ
คู่หูเลยนะเล่นมุกกันได้ดีมากเลย
คือหูคือจ่าปลาระเบิด
รู้ ไม่เป็นไร
มันต้องแม่มึง
เอ้าน้ำอะไรแตกออกมา
เอาเอาไปหาเล่นอีกโอ
อ่าดี้ นำ
ไอช็อตน้ำยาน้ำยาล้างจาน
จุ่มนะ
มานานยัง
ฮะ
มานานยัง
มันมาก่อน
ไม่ใช่มากันนานหรือยัง นานแล้ว
ดู
มาก่อนนี้ประมาณห้านาที
ไอ้สัส มาช้าชิบหาย
ห้าหรือสาม
เออ
แดงไว้ไหมครับโคครับไม่ไหว
เฮ้ยไอสัตว์อ๋อมีมีแบบนี้ด้วยเหรอวะเอาเอาให้กูสักหน่อยดิ
เอาดิ
แข่งน้ำแข็งมันดังกูไม่อยากไป
โอ้เรามาเงือ
แดงแม่งแดงแม่ง
ให้อะไรได้หรอ
เอาให้หน่อย เอาให้หน่อย
ไปเอาทำง่าย
ไม่ทำให้กูหน่อยเหรอ
เฮ้ยอย่าพูดไอ้ฝนโดนล้อวงสองนิ้วเลย
ฝนไหนฝนดำ
อืมใช่แล้วเขาไม่โดนเลยเหรอโดนสองนิ้วเลย
ไม่ไม่ถ่ายเว้ย
จริงครับผม สายสองนิ้วพอดีเลย
จะบวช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 เสียเสียเสีย
มันเป็นอะไรมันที่โดน
เขาเต็มเลยข้ามตัด
เรื่องหมดอ่ะ
ไปนอน
อุ้ย
ควาย
กินอย่างนี้เหรอมีน้ำจิ้ม
เห็นกับผู้หญิง
เอาที่ไม่ทำ
ที่ผู้ชายใช้ไม่รู้จักไป
เต็มเลย ของเหลือโอ้ยหาพูด
เบื่อ
อ่าทำไมพี่มาอย่างนี้อ่ะสวยงามเพื่อนเก็บกลับบ้าน
ไปด้วย ไปถ่ายรูป
เล่นไปเลิกเล่นไปเลิกตีนตบหน้าเปี้ย ห้านิ้วกลับบ้านแม่ถาม ทำอะไร
ตั้งกล้อง
แต่แต่ท้ายในกระโปรงของมึงอะ
ทำการวิจัยขา ไป
กลับบ้านเรา
เฮ้ยอย่าเล่น
ไม่เห็นเหี้ยอะไรเลย
ไปแล้ว เฮ้ยท่านท่านไห้มันนี่แม่
โอ้ย
ปกติด้วย
น้องไม่มีอะไร
โวยวาย
ก็ยังรักเธอเหลือเกิน